เปิดวาล์วไฮดรอลิกไปทางซ้าย 1-2 เกลียว ยืดฐานรองล้อออกให้สุด หากยืดไม่สุดตัวไฮดรอลิกจะไม่ดึงกลับ นำอุปกรณ์เคลื่อนย้ายรถสวมเข้ากับล้อรถโดยให้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายรถห่างจากล้อประมาณ 1 ฝ่ามือ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนกับตัวล้อแม็ก ปิดวาล์วไฮดรอลิกไปทางขวาให้สุด ค่อยๆใช้มือปั๊มตัวคันโยกช้าๆ พอเริ่มตึงมือแล้วจึงมาเปลี่ยนเป็นใช้เท้าเหยียบให้สุด จนเห็นรูสลักตัวใน หากกระบอกไฮดรอลิกไม่ทำงาน ให้ทำการไล่อากาศในกระบอกไฮดรอลิก โดยทำการเปิดวาล์วไฮดรอลิกไปทางซ้าย และใช้มือปั๊มคันโยกไฮดรอลิกประมาณ 7-8 ที แล้วทำการหมุนปิดวาล์วไฮดรอลิกไปทางขวาให้สุด แล้วลองปั๊มดูอีกที หากยังไม่ทำงานให้ลองทำตามขั้นตอนใหม่ นำสลักใส่ลงไปในรูล็อกแล้วจึงคลายไฮดรอลิกเปิดไปทางซ้าย 1-2 เกลียว พร้อมเคลื่อนย้ายรถ ปิดวาล์วไฮดรอลิกไปทางขวาให้สุด แล้วปั๊มคันโยกจนสามารถดึงสลักล็อกออกจากรูยึดสลัก เปิดวาล์วไฮดรอลิก 2-3 เกลียว เพื่อคลายการทำงาน หากยื่นคืนไม่สุดให้ทำการดึงช่วย
อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ค่ะ กด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าใหม่ๆของร้านไทยจราจร บ๊ายบาย